ไอเท็มเด็ดที่คนทำสีผมต้องมี สวัสดีค่ะ อยู่กับฮิเดโกะใน Lifelong Beauty with Carebeau ใครที่ทำสีผมแต่ไม่รู้จักแชมพูม่วงไม่ได้แล้ว แชมพูม่วงคืออะไร แชมพูม่วงถือเป็นไอเทมสำคัญสำหรับคนที่ฟอกสีผมทำสีผม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ทำสีผมโทนสว่าง โทนเทา โทนหม่น หรือสีพาสเทล สีผมพวกนี้เนี่ยจะ fade ไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราสระผม ซึ่งเจ้าแชมพูม่วงเนี่ยจะมีคุณสมบัติเข้ามาช่วยเติมเม็ดสีผมทำให้สีผมของเราเนี่ยยังคงสวยชัด และแถมยังช่วยลดเม็ดสีโทนเหลือง หรือว่าไรเหลืองออกจากผมของเราอีกด้วยทำไมแชมพูต้องเป็นสีม่วงเท่านั้น สีอื่นไม่ได้หรอ อาร์ แอนด์ ดี มีคำตอบ
ทำไมต้องเป็นสีม่วง ทำไมไม่มีสีอื่น เนื่องจากสีม่วงจะไปเติมสีผมให้เทามากขึ้น หรือจะไปช่วยหักล้างสีเหลืองหลังทำการฟอกผม ทำให้ผลลัพธ์ของสีผมที่ได้ยังออกมาเป็นเทาและประกายหม่นค่ะ
แล้ววันนี้นะคะฮิอยู่กับ แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo แชมพูม่วงที่ไม่เพียงแต่ช่วยขจัดเม็ดสีเหลืองหรือไรเหลืองของผม แต่ยังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้อัลมอนด์ออยล์และวิตามิน บี ไฟว์ ช่วยคงสีผมและบำรุงเส้นผมให้นุ่มชุ่มชื้นไม่แตกปลาย ที่สำคัญนะคะยังมีกลิ่นหอมเพราะว่าปราศจากไฮโดรเจนและแอมโมเนีย แถมยังเป็นแบบหัวปั๊มใช้งานง่ายมากๆ แล้วเราควรใช้แชมพูม่วงบ่อยแค่ไหน ก่อนอื่นนะคะ จะต้องเข้าใจก่อนว่าแชมพูม่วงเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้มาแทนที่แชมพูที่เราใช้กันอยู่ปกติในทุกๆวันนะ ซึ่งแชมพูม่วงเนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนโทนเนอร์ช่วยปรับสีของผมเท่านั้น ซึ่งถ้าเราต้องการลดไรเหลืองของสีผมนะคะ แนะนำให้ใช้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการให้ผมของเราเนี่ยเทาขึ้นหรือว่าหม่นยิ่งขึ้นเนี่ยแนะนำให้ใช้ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ หรือถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่พอใจนะคะ ก็สามารถใช้ถี่ขึ้นตามความเหมาะสมได้เลย ถ้าพอใจในสีผมของตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถหยุดใช้ได้เมื่อนั้นเลยค่ะ แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo ใช้ยังไง วันนี้จะมาลองใช้ให้ดู ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กับนางแบบของเรานั่นก็คือน้องใบเฟิร์นนั่นเองค่ะ น้องใบเฟิร์นนะคะนางแบบของเราในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเป็นผมทำสีที่ผ่านการฟอกมาแล้ว ผมตอนนี้ก็คือจะแบบแอบกรอบนิดนึง แล้วก็สีจะออกโทนเทาๆ ออกเหลืองๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่ใช้แชมพูม่วงตัวนี้ แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้แชมพูม่วง แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo ซึ่งวันนี้นะคะเราจะแบ่งผมออกเป็น สอง ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผมที่ยังไม่ได้ทำนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผมที่เราจะสระด้วยแชมพูม่วง แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง โอเค มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือล้างผมด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพื่อให้เกล็ดผมเนี่ยเปิดก่อน ซึ่งตอนนี้นางแบบของเราเนี่ยก็ล้างมาแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนที่สอง สวมถุงมือก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาแชมพูเนี่ยมาชโลมลงบนผมนั่นเอง ที่เราจะต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าแชมพูม่วงเนี่ยมีความเข้มข้น เราเนี่ยต้องกันสีม่วงไม่ให้มันเข้าไปติดตามซอกเล็บหรือว่าติดมือของเรานั่นเอง หลังจากเราสวมถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มชโลมแชมพูกันได้เลย ก็คือแชมพูตัวนี้นั่นเอง แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo ค่ะ ก็ปั๊มนะคะแชมพูลงบนที่ฝ่ามือ หลังจากนั้นนะคะก็ชโลมลงบนเส้นผมได้เลย เน้นตรงผมที่แบบฟอกมานะคะ หรือว่าผมที่แบบทำสี ซึ่งต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าเนื้อแชมพูเนี่ยซึมชุ่มทั่วเส้นผมแล้วนะคะ แล้วก็นวดทิ้งไว้เนี่ย สามถึงห้า นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาที่ขั้นตอนต่อไปก็คือจะให้น้องใบเฟิร์นนางแบบของเราเนี่ยไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนั่นเองค่ะและนี่ก็คือสภาพเส้นผมของน้องใบเฟิร์นนะคะ ข้างที่เราใช้ แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo สระไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไดร์ให้ดูกันว่าหลังจากผมแห้งแล้วจะออกมาเป็นสีอะไร ว้าว และนี่ก็คือ finish look นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไดร์ผมให้แห้งสนิทเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตได้ว่าสีผมเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้าเทียบกับตอนแรกนะคะ ข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ใช้แชมพู แต่อันนี้ก็คือข้างที่เราเนี่ยสระด้วย แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo แล้วจะพบว่าผมเนี่ยมันมีเม็ดสีเหลืองที่ลดลงนะคะ มีความเทา มีความหม่นมากขึ้นนั่นเอง อันนี้นะคะเราใช้เพียงแค่รอบเดียวแล้วก็ทิ้งไว้แค่ ห้า นาทีเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้สีที่หม่นที่เทามากกว่านี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มความถี่ในการสระหรือว่าทิ้งระยะยาวๆได้เลย แค่นี้ก็หมดปัญหาผมติดเหลืองติดส้ม ไม่ว่าจะเป็นผมโทนเทา โทนบรอนซ์โทนหม่น อยู่ยาวสมใจต้อง แคร์บิว Fresh Look Anti Yellow Shampoo เท่านั้นนะคะ รออะไรไปลองโลดสำหรับใครที่ชอบทริคดีๆแบบนี้ กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกอย่างแน่นอนกับ Lifelong Beauty with Carebeau ให้ทุกเรื่องราวคือความสวยงามตลอดไป